สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เราจะมาดูกันนะว่าใครที่อยากรู้ธาตุส่งเสริมเพื่อเน้นความเฮงต้องทำอย่างไร แต่ก่อนจะไปรู้นะในส่วนของสูตรตรงนี้นะฮะฝากกดติดตามผมนะช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับผมใครทำครบก็ขอให้จบกันที่ความเฮงถือเป็นคำถามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาอย่างแทบจะทุกวันเลยว่าสรุปดวงเราเนี่ยธาตุส่งเสริมคือธาตุอะไรกันแน่เพื่อจะมาใช้ตามสูตรที่ผมสอนหน้าเพจพอช่วงหลังมารู้สึกว่าหลายคนรู้สึกชีวิตแย่ผมก็เลยเพิ่มในส่วนของช่องทางในส่วนของการสอนในการเล่นกับดวงเข้ามาซึ่งเมื่อก่อนปีก่อนจะไม่มีเลยปีนี้เริ่มมาเน้นในส่วนของตัวดวงให้กับทุกคนแล้วกันแต่การจะเล่นสูตรนี้ได้บางสูตรมันต้องรู้ธาตุส่งเสริมวันนี้ผมจะมาบอกนะถ้าใครอยากจะรู้นะว่าดวงของคุณมีธาตุอะไรเป็นธาตุส่งเสริมบ้างตามแบบฉบับของผมบอกได้คำเดียวนะสูตรดวงจีนแต่ละอาจารย์แตกต่างกันหมดแล้วแต่หลักในการตรวจวันเดือนปีเวลาเกิดเดียวกันบางสำนักบางวิชาก็ตรวจออกมาไม่เหมือนกันจุดนี้อยู่ที่คุณจะเลือกไม่มีอาจารย์ไหนไม่มีวิชาใดที่ถูกหรือผิดไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้สูตรนี้ยึดตามของผมเพราะฉะนั้นการจะรู้ธาตุส่งเสริมตามแบบฉบับของผมวันนี้ผมจะมาบอกให้นะว่าถ้าคุณอยากรู้มีวิธีการไหนบ้างวิธีการแรกเลยนะถ้าคุณอยากรู้ธาตุส่งเสริมตามแบบฉบับของผมง่ายสุดฟรีสุดแต่อาจจะต้องวัดดวงเพราะตรวจนี้คือผมจะตรวจให้ฟรีแต่ผ่านไลฟ์สดตรวจดวงเท่านั้นตัวนี้บอกได้คำเดียวตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้ผมเพิ่งจะไลฟ์สดตรวจดวงได้แค่ครั้งเดียวนั้นอยู่ที่อารมณ์ผมล้วนๆเลยว่าผมจะขี้เกียจตรวจมากก็คือขี้เกียจเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แบบตรวจฟรีๆก็ต้องรอไลฟ์สดตรวจดวงซึ่งผมอาจจะตรวจเฉพาะส่วนที่ช่วงจังหวะที่ผมไม่ได้ตรวจงานเช่นช่วงจังหวะที่ผมอยู่หาดใหญ่เพราะฉะนั้นจะมีเวลาหยุดยาวเดือนสองเดือนที่ผมจะไม่รับงานอาจจะเปิดไลฟ์สดตรวจดวงให้กับทุกๆคนนะก็พยายามจัดให้มีการไลฟ์เยอะขึ้นเพื่อจะได้จะมาทยอยช่วยๆกันสองนะคือคุณจะต้องลงเรียนคอร์สปรับดวง สามพันเก้าร้อย บาทลงทุนกับมันวิชาที่คุณจะได้เรียนในคอร์สนี้นะจะเป็นในส่วนของการปรับดวงตามแบบฉบับดวงจีนและในส่วนของการปรับดวงตามประสบการณ์จริงของผมเอามาควบรวมด้วยกันสิ่งที่คุณได้แน่นอนนะคุณสามารถใช้สูตรนี้ได้ไปตลอดชีวิตเพราะตั้งแต่ผมรู้จักคำว่าดวงจีนมาเกือบสิบปีจนถึงทุกวันนี้ผมใช้สูตรนี้มาตลอดเลยนะไม่เคยเปลี่ยนงั้นเป็นสูตรที่มั่นคงและถาวรยิ่งคุณใช้นานดวงคุณยิ่งเสถียรอะไรที่มากระทบกับดวงแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยถือเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนถ้าชีวิตนี้คุณเกิดมาแล้วไม่เคยสำเร็จความร่ำรวยก็ไม่เคยคว้ามาได้เหมือนอะไรดูห่างไกลบอกเลยว่าดวงคุณเสียหนักปรับดวงลงทุน สามพันเก้าร้อย บาทคุณได้รู้ธาตุส่งเสริมด้วยคุณได้รู้สูตรรู้วิชาด้วยและนำไปใช้ได้ทั้งชีวิตเลยหรือสุดท้ายฮะกลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่ม วี ไอ พี นะก็คือกลุ่มคนที่ตรวจฮวงจุ้ยกับผมนั่นเองซึ่งแน่นอนนอกจากคุณจะรู้ในส่วนของตัว ดวงแล้วนะว่าธาตุส่งเสริมเป็นธาตุอะไร จากฮวงจุ้ยผมก็วางให้สุดท้ายผมวางธุรกิจการตลาดหรือทริคต่างๆให้กับคุณ ในส่วนนี้นะ ผมบอกได้คำเดียวหลายคนนะ อยากรู้ในจุดที่ผิดเกี่ยวกับดวงจีน บอกเลยถ้าอยากเน้นรวยไม่ต้องรู้ดิถี รู้เท่าที่มีคือธาตุส่งเสริมเนี่ยนี่แหละที่จะทำให้คุณรวย เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะ ไม่ต้องถามผมแล้วนะ เวลาผมบอกว่าธาตุส่งเสริม ด้านโชคลาภคืออะไรสุขภาพคืออะไร ส่วนมากชอบถามต่อว่าดิถีตัวเองคืออะไร บอกได้คำเดียวคำว่าดิถีไม่ได้ทำให้คุณรวยธาตุส่งเสริมโชคลาภสุขภาพ อันนี้แหละ ถ้าคุณรู้ใช้งานเป็นทำให้คุณรวยได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ใครอยากรู้สูตร ใครอยากใช้สูตรที่หลังจากนี้ผมจะเริ่มเน้นในการปรับดวงให้ Exclusive มากขึ้นนะ บอกได้คำเดียวคุณต้องรีบรู้ธาตุส่งเสริมแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ใครที่รู้ย้อนกลับไปดูที่ผมสอนย้อนหลัง แล้วนำไปปรับใช้กับดวงตัวเอง แล้วหลังจากนี้ความเฮงก็จะมาเยือนกับดวงคุณแบบง่ายดายสวัสดีครับ